ยังมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เขายังไม่พูดถึงจุดเด่นของตัวนี้จริง ๆ ว่ามันใช้งานง่ายแบบไหนแล้วก็น่าใช้ยังไงนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยต่อสายแล้วก็เสียบเข้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ เราใช้แบบว่าเป็นการแชร์หรือว่าเป็นการ mirror ภาพจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งผ่าน Wi-Fi ไปได้เลยนะเพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถใช้ตัว power bank เนี่ยเป็นพลังงานในการจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจคเตอร์ได้ นั่นแสดงว่าเราสามารถพกเจ้าเครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปได้ทุกที่เลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแคมป์เดินป่า หรือแม้กระทั่งที่ไหนก็ต้องการที่เราต้องการให้ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปด้วยนะครับ มันก็สามารถจะใช้งานได้ทุกที่เลย
Come on. Come, come, come,
นะครับวันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ gadget ดีๆเนี่ยที่มาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันก็คือตัวโปรเจคเตอร์ขนาด mini นะครับเนี่ยเล็กมากๆเลยฮะเล็กเท่าฝ่ามือเท่านั้นเองเพื่อนๆตัวนี้ต้องบอกว่ามันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมอยากจะเอามานำเสนออีกรอบนึงเนี่ยผมรู้สึกว่า ยังมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เขายังไม่พูดถึงจุดเด่นของตัวนี้จริง ๆ ว่ามันใช้งานง่ายแบบไหนแล้วก็น่าใช้ยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นงาน OEM นะครับเพราะว่าตัวกล่องมันเองเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อระบุหรือว่ารุ่นนะครับว่าชื่อรุ่นอะไรหรือยี่ห้ออะไรเลย มันมีแค่บอกว่าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ LED ลักษณะแบบไหนเท่านั้นเอง แต่ที่ผมเห็นเขาเรียกชื่อนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า YT300 mini Projector แบบ Wi-Fi นะครับ ที่สำคัญเหมือนที่บอกว่าตัวนี้มันมี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูสเปคของตัวโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับระบบภาพเนี่ยเป็นระบบแบบ LCD นะครับ ส่วนแหล่งกำเนิดของแสงหรือว่าตัว lamp เนี่ยเป็นระบบที่เรียกว่า LED นะครับ ซึ่งมันทำให้โปรเจคเตอร์เนี่ยมีความร้อนน้อยมากๆครับ เพราะว่าด้วยระบบที่เป็น LED นะครับ อายุการใช้งานเนี่ยก็ได้มากถึง 30,000 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยตามสเปคที่เขาแจ้งมานะครับ ในส่วนของความละเอียดของภาพเนี่ยอยู่ที่ 320 พิกเซลคูณ 240 พิกเซลนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมันเหมาะสำหรับเป็นความบันเทิงพกพาส่วนตัวเท่านั้นนะครับ พกพาส่วนตัวก็คืออะไร อย่างเช่นเราซื้อตัวนี้ไว้นอนดูหนังกับลูก เปิดวิดีโอ เปิดการ์ตูน ดูกับลูกในห้องนอนปิดไฟเนี่ย ตัวนี้ถือว่าทำได้ดูดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าความละเอียดมันไม่ต้องเยอะมากนะครับ ปิดไฟเนี่ยมันก็พอที่ทำให้เราดูแล้วก็สนุกได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากเราเอาไปใช้ในรูปแบบการ present นำเสนองานตามบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย ตัวนี้มันไม่สามารถใช้ได้แบบนั้นนะครับ เพราะมันไม่สามารถสู้แสงสว่างได้นะครับ ตัวนี้มันจึงเหมาะสำหรับเป็นพกพาแบบส่วนตัวเท่านั้นสำหรับ contrast ตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,000 ต่อ 1 นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 140 กรัมเท่านั้นเองเนี่ยอาจจะเบากว่าโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำไปนะครับนี่ตัวเล็กแค่นี้เองฮะนี่แค่ฝ่ามือ ซึ่งมันทำให้เราพกพาได้ง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแคมป์ เดินป่าหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการเอาตัวโปรเจคเตอร์จิ๋วๆแบบนี้ไปด้วยเนี่ยง่ายมากเลยครับและอีกอย่างหนึ่งราคาเนี่ยมันถูกมากๆเพราะราคาตัวนี้มันอยู่ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆความพิเศษของมันก็คือว่ามันเป็น Wi-Fi ในตัวเราไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยต่อสายแล้วก็เสียบเข้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับเราใช้แบบว่าเป็นการแชร์หรือว่าเป็นการ mirror ภาพจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย ส่งผ่าน Wi-Fi ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วตัวนี้นะครับยังมีระบบแหล่งจ่ายไฟ2แบบด้วยกันนะครับคือแหล่งจ่ายไฟที่มาจากนี่ครับอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถจ่ายไฟจากตัว power bank เนี่ยครับทำให้เราสะดวกมากๆในการที่เราจะพกพาไปนอกสถานที่เนี่ยเพราะมีแค่ power bank ตัวเดียวเนี่ยสามารถฉายโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ ฮะคุ้มไหมล่ะครับผมว่ามันโอเคนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันใช้งานแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือ รีโมทแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟ ตัวโปรเจคเตอร์นะครับจะเป็นวัสดุพลาสติกแบบแข็งนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้ครับเราสามารถปรับเลื่อนโฟกัสของภาพได้นะครับด้านบนจะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราเลือกใช้งานนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นช่องระบายความร้อนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ส่วนด้านหลังตรงนี้ครับจะเป็นรูสกรูสำหรับยึดขาตั้งนะครับ แหล่งจ่ายไฟของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีด้วยกัน2แบบนะครับก็คือแบบอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะไม่ใช้ตัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเห็นว่าเขาใช้แบบนี้กันเยอะแล้วผมก็เลยจะใช้ power bank ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าหากเราใช้เป็น power bank แล้วเนี่ยมันจะดูแบบพกพาสะดวกแค่ไหนนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันสะดวกกว่ากันเยอะมากๆเลยนะครับพอเราเสียบปุ๊บนะครับไฟสีส้มก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็กดปุ่ม power เริ่มทำงานได้เลยนะครับ สำหรับในการกดปุ่มคำสั่งการใช้งานนะครับผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้กดจากรีโมทจะดีกว่านะครับเพราะมันใช้งานสะดวกมากกว่าเยอะเลยนะครับส่วนตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับเปิดเครื่องเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีโหมดให้เราเลือกด้วยกัน4โหมดนะครับผมจะไปดูในโหมดของ Media ก่อนนะครับในโหมด Media ก็จะมี Movie Music E-book แล้วก็ Photo นะครับสำหรับในส่วนต่อไปนะครับเป็นโหมด Setting นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกตั้งค่าตามที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะต้องการให้ตัวโปรเจคเตอร์มีความสว่างมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับคือ Wi-Fi ตรงนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเราสามารถทำให้ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยส่งภาพแบบไร้สายได้นะครับ เราก็ไปเลือกชื่ออุปกรณ์ Wi-Fi ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กรอก password ลงมาได้เลยครับ พอกรอก password เสร็จแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยทำการเชื่อมต่อกันนี่นะครับแบบนี้ นี่เป็นการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ phone screen นะครับ ตรงนี้เขาจะเราเลือกระหว่างการเชื่อมต่อแบบมีสายหรือไร้สายนะครับ แต่ตรงนี้ผมเลือกแบบไร้สายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นโชว์ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้มาดูที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เลือกไปที่ Smart View นะครับ โทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยเป็นระบบ Android นะครับ แล้วก็ดูที่ชื่อของอุปกรณ์นะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ แล้วกดแตะเข้าไปได้เลยนะครับ พอแตะแล้วเนี่ยก็กดเริ่มต้นทำงานตอนนี้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ การตั้งค่าระหว่างโทรศัพท์มือถือกับตัวโปรเจคเตอร์ก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้แล้วนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับในส่วนการใช้งานนะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเราต้องปิดไฟแทบมืดหมด 100% เลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยความสว่างมันน้อยครับ มันไม่สามารถจะสู้กับแสงสว่างได้นะครับ ส่วนความละเอียดของภาพเนี่ยมันก็อยู่ที่ 320 คูณ 240 เท่านั้นนะครับ
ส่วนของระบบ Gamma OS แล้วกันนะครับ ภายในตัวเครื่องนะครับจะมีแพลตฟอร์มเนี่ยให้เลือกเล่นแล้วก็เลือกโหลดเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับจิ๋วมากๆเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Sodes นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว SX15 Pro Max นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น X23 Ultra นะครับ บอกเลยว่าทั้งสองตัวนี้มันเล็กพริกขี้หนูมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสอง
เอียงตัวลูกกลางอากาศนะครับมาทางซ้ายได้จังหวะเอียงตัวแม่ เอียงตัวจะยิงแต่โดนบล็อกไม่ทันครับธีรดลเป็นช่วงเวลาที่ทีมไทยนั้นได้มีโอกาสที่จะกดดันโอมานบ้างครับ มงโอ้โหซ้ำโอ้โหมงลูกนี้ติดตามเข้าไปซ้ำครับ
ระยะฉายโปรเจคเตอร์ตั้งแต่ 16 นิ้วจนถึง 100 นิ้วนะครับ ระยะอยู่ที่ 50 เซนจนถึง 4 เมตรนะครับ สำหรับในความรู้สึกผมนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถพกพาแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ มี Wi-Fi ในตัวต่อ Power Bank ได้ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ กับราคาเครื่องเนี่ยไม่ถึง 1,000 บาท แต่เพื่อนๆบางท่านเนี่ยอย่าไปคาดหวังนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเอาไป present งาน ดูตัวอักษรอ่านอักษรเนี่ยมันอ่านไม่ได้นะครับ เพราะ contrast เนี่ยมันมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ตรงเนี้ยมันเหมาะกับงานวิดีโอเล็กๆ หรือว่าพกพาแบบส่วนตัวเหมือนที่ผมบอกครับ ให้ลูกเล่นไปตั้งแคมป์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการ ผมว่ามันคุ้มนะครับตัวนี้ สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงเห็นการใช้งานกันไปแล้วใช่ไหมว่ามันน่าใช้มากน้อยแบบไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ อ๋อผมลืมบอกเพื่อนๆไปครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่อง Multibox เสร็จนะครับผมก็จะไปลงขายในเพจ Facebook ของผมเองนะครับเพื่อที่ว่าจะได้นำเงินมาไปซื้อสินค้าตัวใหม่แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับเนี่ยก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับนี่รับรองว่าได้ตัวนี้แน่นอนนะครับซึ่งราคาที่ผมขายเนี่ยอาจจะถูกลงไปกว่าเดิมอีกนิดหน่อยนะครับเนี่ยก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับวันนี้
เข้ามา เข้ามา Multibox